สำหรับพี่คนที่ใส่หมวกกันน็อกที่เราได้มีการต่อสู้กันนะครับ สำหรับผม ผมขออนุญาตพูดเลยนะครับว่าผมก็ต้องขอโทษพี่คนนั้นด้วยนะครับ ซึ่งเรายังไม่รู้จักกันเลยนะครับ แต่ว่าผมอยากจะขอโทษพี่ด้วยนะครับ ที่ถ้าผมล่วงเกินอะไรพี่ไป ผมก็อยากจะขอกราบขอโทษมาณที่นี้นะครับ เพราะผมเองยังไม่เคยรู้จักพี่เลย แล้วก็ผมก็ได้มาทำลายร่างกายพี่แล้วนะครับ ต่างคนต่างมีบาดแผลซึ่งกันและกันเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ผมก็นำพาให้พี่ต้องมีความทุกข์ในชีวิตเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นผมจึงอยากจะขอให้ทุกคนนะครับ ขอโอกาสให้ผลิตนะครับ ได้ขอโทษให้กับทุกคนได้ให้โอกาสผมได้ ผมจึงอยากจะให้ทุกคนนะครับ ให้โอกาสผมนะครับ ให้ผมได้ใช้โอกาสในวันนี้นะครับ ได้ขอโทษพี่ๆทุกๆคนนะครับ จากใจจริงของผลิตโชคครับ ผลิตโชคไม่มีวันที่จะหนีไปไหนนะครับ ผลิตโชคอยากจะอยู่ตรงนี้และอยากจะไปขอโทษพี่ๆแต่ละคน